Freddy Fazbear เป็นตัวละครศัตรูตัวร้ายที่ปรากฏตัวมาตั้งแต่เกมภาค Final Fantasy ภาคที่ 1 จนถึงภาคปัจจุบัน โดยตัวละครตัวนี้เนี่ยมีสาเหตุของการที่มันออกไล่ล่ายามรักษาความปลอดภัย แล้วก็สาเหตุที่ว่าทำไมมันถึงมีชีวิตขึ้นมาได้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ อยู่กูซัมทีวีเช่นเคยวันนี้จะมาสรุปประวัติของ Freddy Fazbear ตัวละครหลักจากเกม Final Fantasy โดยตัวละครตัวนี้เนี่ยมีลักษณะหน้าตาที่เหมือนกับตุ๊กตาหมีนะครับ มีโบที่ติดอยู่ที่คอเสื้อด้วย แล้วก็จะมีเฉดสีที่เป็นน้ำตาลอ่อน จะมีดวงตาสีฟ้า และขอบตาสีขาวด้วย ดวงตาของเฟรดดี้นั้นเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะคล้ายๆกับมนุษย์อยู่เหมือนกัน ซึ่งจะมีร่างของหุ่นโครงเหล็ก endoskeleton ที่ไว้สำหรับพัฒนาในการให้มันสามารถขยับตัวไปไหนมาไหนได้ Freddy Fazbear จะมีฟันเหล็กที่ติดเชื่อมอยู่กับโครงเหล็ก endoskeleton ทำให้มันเนี่ยสามารถเปล่งเสียงออกมาได้ผ่านระบบของการติดตั้งกล่องเสียงไว้ภายในท้องของมันด้วย เพื่อขึ้นจัดแสดงโชว์ในร้าน Freddy Fazbear Pizza แล้วเฟรดดี้เนี่ยเป็นหัวหน้าวงของ Freddy Fazbear โดยที่มีนิสัยที่น่ารักและก็จะตรงตามคอนเซปต์หรือว่าแนวคิดที่ว่าต้องสนุกน่ารัก และเด็กต้องกลับมาเจอกับเจ้าเฟรดดี้ใหม่นั่นเอง ซึ่งเฟรดดี้จะร้องเพลงในเกม Five Nights at Freddy's ภาค Help Wanted แล้วเราก็จะได้รู้ว่าเฟรดดี้นั้นเป็นเพศชายนั่นเอง
My name is Freddy, I'm the singer in the band. Got a hat and a big bow tie. Well, I'm a big round bear, but don't be scared. I'm a real fun-loving guy.
ในช่วงแรกของการพัฒนา Freddy Fazbear ขึ้นมานะครับ คุณสกอตต์ คอลตันผู้สร้างเกม Five Nights at Freddy's ได้บอกว่าจริงๆแล้ว Freddy Fazbear จะปรากฏตัวมาในช่วงเวลาที่พลังงานไฟฟ้าหมดแล้วเท่านั้น แล้วถูกปรับเปลี่ยนใหม่ก่อนที่ตัวเกมจะวางจำหน่ายนะครับทำให้มีการสร้าง Music Box ขึ้นมาเป็นเสียงเพลงประกอบที่เมื่อ Freddy Fazbear จะพยายามจัดการผู้เล่นในช่วงเวลากลางคืนนะครับ เมื่อเกิดเหตุการณ์ไฟดับหรือว่าไฟหมดพลังงานไปเหลือ 0% นะครับ จะทำให้เกิดเหตุการณ์ที่เฟรดดี้จะโผล่หน้าออกมาโดยจะมีการเปิดไฟกระพริบที่ดวงตาของมัน โดยที่จะมีการเปิดเพลง Music Box ของ Race Toreador นะครับ ซึ่งเป็นเพลงคลาสสิกที่คุณสกอตนำมาดัดแปลงเป็นกล่องเพลงและก็นำมาใช้ โดยที่ Freddy Fazbear จะโผล่มาเซอร์ไพรส์ผู้เล่นหลังจากที่เพลงนี้จบลง โดยถ้าเราสังเกตที่โปสเตอร์ของ Freddy Fazbear จะมีตรงจมูกนะครับที่เราสามารถใช้เมาส์คลิกไปได้ แล้วมันจะมีเสียงแบบนี้เลยครับ เฟรดดี้มักจะโผล่มาในช่วงเวลากลางคืน หลังจากในคืนที่ 2 คืนที่ 3 เฟรดดี้จะปรากฏตัวมากขึ้น โดยเฟรดดี้จะไม่ได้โผล่มาเป็นตัวแบบชิก้าหรือว่าบอนนี่ แต่ว่าจะเปล่งสายตาเป็นดวงตาสีขาวสว่างที่แอบอยู่ตามมุมห้องของร้านอาหารนั่นเองนะครับ โดยที่ผู้เล่นจะต้องดูในกล้องวงจรปิด แล้วก็ต้องสอดสายตาไปว่าเฟรดดี้อยู่ไหน โดยที่เฟรดดี้นั้นเนี่ยจะมีเสียงเสียงหนึ่งที่ทำให้คนเล่นได้รู้ว่าเขาจะโผล่มาแล้วนะครับ ซึ่งเสียงของเฟรดดี้ที่พยายามจะ jump scare เราเนี่ยมันเหมือนกับเป็นเสียงเด็กด้วยนะครับ โดยสาเหตุที่ทำไม Freddy Fazbear ถึงมีเสียงร้องเหมือนกับเด็กนะครับ มันน่าจะเกิดจากเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นมาในช่วงปี 1983 ครับ ที่ผู้ก่อตั้งบริษัท Fazbear Pizza แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งร้านอาหารนี้อย่างวิลเลียม อัฟตันได้จัดการฆ่าเกบริลนะครับ ซึ่งเป็นเด็กที่เข้ามาในร้านอาหาร แล้วก็พยายามจะเก็บหลักฐานศพของเด็กเอาไว้ในหุ่น animatronic อย่าง Freddy Fazbear นั่นเอง โดยในท้องของ Freddy Fazbear เนี่ยสามารถจับยัดเด็กเข้าไปได้เลยนะครับ โดยที่มันจะมีบางชิ้นส่วนที่อยู่ในภาค Help Wanted ได้เผยว่ามีเด็กได้ติดอยู่ภายในท้องของเฟรดดี้ด้วยนะครับ จนกลายเป็นว่า Freddy Fazbear เนี่ยกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะล้างแค้นวิลเลียม อัฟตันให้ได้นั่นเอง ซึ่ง Freddy Fazbear จะปรากฏตัวมาในซีรีส์ภาคหลักของเกม Five Nights at Freddy's ทุกภาคเลยนะครับ จะมาสรุปกันว่ามีตัวละครตัวไหนบ้างด้วยนะฮะ Fazbear จะเป็นหุ่นรุ่นแรกที่ถูกสร้างขึ้น ปรากฏตัวเป็นหุ่นต้นแบบของ Freddy Fazbear แล้วก็ Fazbear จะมาพร้อมกับ Spring Bonnie เป็นชุดกระต่ายที่ให้คนสวมเข้าไปโดยจะมีโครงเหล็กของ Endoskeleton บางส่วนด้วย ซึ่ง Fazbear ถูกยกเลิกการใช้งานไปในช่วงปี 83 เช่นกัน ตรงบริเวณกรามของ Fazbear จะมีความเสียหายเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ Michael Afton ได้พาน้องชายอย่าง Evan Afton ขึ้นไปเล่นในปากของ Fazbear จนทำให้เกิดความเสียหายขึ้นก็คือเด็กคนนั้นถูกขย้ำคอจนเสียชีวิต จนเกิดเป็นเหตุการณ์ Bite of 83 และสันนิษฐานว่าชิ้นส่วนของ Fazbear บางส่วนถูกนำมาใช้งานกลายเป็นตัวละครอย่าง Golden Freddy ครับ เฟรดดี้ร่างเสียหายนะครับ เป็นเฟรดดี้รุ่นที่ถูกพัฒนาหลังจากที่ Fazbear ถูกยกเลิกการใช้งานไปหุ่นตัวนี้ถูกพัฒนาจนเกิดเหตุการณ์ในช่วงปี 1987 ครับ ปรากฏว่าเฟรดดี้ Fazbear รุ่นนี้เกิดความเสียหายขึ้นจนเหมือนกับว่าชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนถูกทำลายไป Toy Freddy เป็นซีรีส์ใหม่ที่ถูกพัฒนาขึ้นหลังจากที่เฟรดดี้รุ่นเก่าที่เสียหายไป ปรากฏว่าซีรีส์ Toy นั้นถูกพัฒนาต่อขึ้นมาโดยจะมีรูปทรงที่ตัวขนาดที่เล็กกว่า และก็จะมีรูปทรงที่ทรงกลมกว่า และมันมักจะโผล่มาอยู่ที่หน้าประตูเสมอ เมื่อเราส่องไฟไปหามัน มันจะค่อยๆเคลือบคลานเข้ามาเรื่อยๆ จนสุดท้ายแล้วมันจะ jump scare เราโดยการเปลี่ยนสีตาเป็นสีดำนะครับ Phantom Freddy เป็นเฟรดดี้ในรูปแบบของภาพหลอนที่เกิดขึ้นจากการสร้างของ Springtrap ที่สร้างให้ระบบภายในร้านอาหารนั้นเกิดความเสียหาย กับยามรักษาความปลอดภัยที่นั่นนะครับ ลักษณะของ Phantom Freddy ก็จะมีร่างกายที่เละแล้วก็เหมือนกับว่าจะถูกเผาไหม้ไปทั่วร่างกายจนมันกลายเป็นร่างสีเขียวดำทำให้ Freddy Fazbear ร่างนี้เนี่ยเป็นร่างที่ค่อนข้างหลอนมากๆเลย เพราะว่าเป็นร่างที่สร้างภาพหลอนกับผู้เล่นเมื่อเจอหน้ามันตรงๆนะครับ Nightmare Freddy จะปรากฏตัวขึ้นในเกมภาคที่ 4 โดยมันจะโผล่ออกมาให้ผู้เล่นตกใจ โดยนอกจากนั้นเนี่ยจะมีลูกสมุนของ Nightmare Freddy ด้วย ซึ่งร่างนี้เนี่ยจะเป็นร่างที่โผล่ออกมาพร้อมกับจะมีเจ้าหมีตัวเล็กนะครับ เรียกว่าเป็นมินิ Nightmare Freddy ครับ โดยที่จะโผล่ออกมาพร้อมกับแสดงเสียงหมูที่กำลังถูกเชือดให้ผู้เล่นได้ตกใจด้วยนั่นเอง Funtime Freddy เป็นหุ่นที่ถูกออกมาในเกมภาค Sister Location เป็นร่างที่ถูกสร้างขึ้นมาในร้านอาหาร Circus Baby Pizzeria ที่ถูกปิดตัวลงไป แต่ว่าซีรีส์ Funtime นั้นถูกพัฒนาต่อ ให้หุ่นตัวนี้สามารถยัดเด็กเข้าไปแบบอัตโนมัติ และมีระบบในการจัดการเด็กได้ทันทีด้วย โดยที่หุ่นอย่าง Funtime Freddy นั้นจะมาพร้อมกับหุ่นอย่างบอนบอน เป็นหุ่น animatronic ตัวเล็กที่จะติดมากับมือขวาของ Funtime Freddy โดยถือว่าเจ้าหุ่น Funtime Freddy เป็นหุ่นจัดแสดงที่อยู่ในร้าน Circus Baby Pizza และก็จะร้องเพลงด้วยนะครับ โดยในเหตุการณ์นี้เราจะต้องไปเผชิญหน้ากับเจ้า Funtime Freddy โดยการซ่อมแซมร่างกายของด้วยนั่นเอง โดยภายในร่างกายของ Funtime Freddy นั้นเนี่ยจะมีตัวละครอย่าง Yendu นะครับ Yendu เป็นร่างกายภายในของ Funtime Freddy ที่เปลือยเปล่า และมันจะโผล่ออกมาเป็น Easter egg ในห้องของ Funtime Foxy เมื่อเราเปิดไฟกระพริบนั่นเองนะครับ Rockstar Freddy เป็นตัวละครที่ปรากฏตัวมาในเกมภาค Pizzeria Simulator และก็ Ultimate Custome Night เป็นส่วนผสมของรุ่นเก่าๆของซีรีส์ Freddy Fazbear ถูกพัฒนามาให้ออกมาในรุ่น Rockstar เพื่อที่จะนำมาเป็นหัวหน้าวงของ Rockstar ด้วย สิ่งที่โดดเด่นมากกว่าตัวละครรุ่นอื่นก็คือจะมีแก้มสีชมพูที่เด่นกว่าตัวอื่นแล้ว Helpy เป็นหุ่น animatronic รุ่นเล็กนะครับที่ปรากฏตัวมาในภาค Pizzeria Simulator แล้วก็ภาค Ultimate Custome Night ครับ โดยตัวละครตัวนี้เป็นมิตรกับเรานะครับ โดยมันจะอยู่ที่ตู้เกมบาสเกตบอล โดยเป็นตัวละครที่เป็นมิตรนะครับ แต่ว่ามันก็ทำให้เราตกใจได้เหมือนกันเมื่อมันพยายามทำให้เราตกใจนะครับ โดยมาพร้อมกับเสียงนี้เลยครับผม DeadFreddy เป็นหุ่นรุ่นที่ถูกพัฒนาขึ้นมาในเกม Final Fantasy ภาค Help Wanted นะครับ เป็นตัวละครที่ปรากฏตัวใน DLC โดยจะเป็นร่างที่คล้ายๆกับแฟรงเกนสไตน์ที่ถูกพัฒนามาให้เหมือนกับมันจะต้องการซ่อมแซมตัวเอง แล้วก็ต้องถอดสมองมันออกมาเพื่อที่จะซ่อมแซมให้มันกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ โดยที่ตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะเปล่งแสงสีฟ้าออกมาเป็นระยะนะครับ ซึ่งมันแสบตามากๆเลยนะครับ ผมจะขอแนะนำแว่น Ophtus Zero แว่นกรองแสงสีฟ้าจากทีวีหรือคอมพิวเตอร์ แว่นถนอมสายตาที่ใช้งานกับจอคอมได้นานขึ้น น้ำหนักเบาใส่สบายและทนทานตกไม่แตกด้วยนะครับ สามารถซื้อที่ facebook.com/ophtus และอย่าลืมใช้โค้ด AUAWESOME เพื่อรับส่วนลดอีก 100 บาทด้วยนะครับ Molten Freddy คือตัวละครที่ออกมาในเกมภาค Pizzeria Simulator แล้วก็จะมีร่างที่เละมากๆเลยนะครับ โดยที่เจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยมีการรวมร่างกันระหว่างตัวละครอย่าง Ennard คือการนำชิ้นส่วนของ Circus Baby บอโดรา Funtime Freddy นำมาหลอมรวมกันและกลายเป็นหุ่น animatronic ที่มีลักษณะคล้ายๆกับสายที่เชื่อมโยงและผสมร่างกับหุ่นตัวอื่นได้เรื่อยๆนะครับ แล้วมันจะขยายร่างใหญ่จนสุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็น The Blob ในเกมภาค Security Breach ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวละครสุดท้ายครับอย่าง Glamrock Freddy ซึ่งออกมาในเกมภาค Security Breach นะครับ ซึ่งหุ่นรุ่นใหม่นี้ถูกพัฒนามาในซีรีส์ Glamrock นะครับ แล้วก็พร้อมกับสามารถร้องเพลงได้ เต้นได้ แล้วก็เคลื่อนที่ไปยังทุกที่ของห้าง Mega Pizzaplex ได้เลย มีความคิดแล้วก็พูดได้อย่างอิสระนะครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ยเกิดเหตุการณ์ที่ผิดพลาดขึ้นจนทำให้มันหมดสติไป และได้พบกับเด็กอย่างเกรกอรี่ซึ่งเป็นตัวละครหลักที่เราจะต้องบังคับ แล้วก็ต้องช่วยเหลือกันระหว่างตัวละครเฟรดดี้กับตัวละครเกรกอรี่นั่นเอง ซึ่งเฟรดดี้เนี่ยภายในหน้าท้องของเฟรดดี้ถูกสร้างขึ้นมาและออกแบบขึ้นมา ให้สามารถยัดเค้กเข้าไปเพื่อเซอร์ไพรส์วันเกิดเด็กได้ด้วยนะครับ โดยนอกจากนี้เฟรดดี้ยังมีความสามารถในการจุดไฟได้ด้วยนะครับ โดยเฟรดดี้ในซีรีส์ Glamrock เนี่ยเป็นมิตรกับเกเกอรี่นะครับ แล้วก็ไม่ได้มา jump scare ผู้เล่น แต่ว่าเป็นตัวละครเดียวที่มาช่วยเหลือเรา แล้วก็ทำให้เกเกอรี่เนี่ยสามารถหนีออกจากสถานการณ์สุดน่ากลัวที่อยู่ในห้างเมกาพิกซาเพล็กได้ด้วยนั่นเองนะครับ แต่ว่าต้องระวังให้ดีนะครับ ถ้าเฟรดดี้แบดบทเนี่ยก็อาจจะทำร้ายเราได้เช่นกัน และนี่ก็คือทั้งหมดของประวัติของ Freddy Fazbear เกม Five Nights at Freddy's ตั้งแต่ภาคแรกถึงภาคล่าสุดนะครับ ถึงแม้ว่าเฟรดดี้จะโผล่มาเป็นศัตรูของเรานะครับ แต่ว่าในรูปลักษณะหน้าตาของเฟรดดี้เนี่ยก็เป็นตัวละครที่น่ารักตัวหนึ่งนะ โอเคครับ นี่ก็เป็นในส่วนของการสรุปประวัติของตัวละครหลักของเกม Five Nights at Freddy's ทุกตัวนะครับ เดี๋ยวจะมีตัวละครอื่นๆออกมาเรื่อยๆนะครับ ยังไงขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณ OPHTUS ด้วยนะครับ ตอนนี้ OPHTUS มีเปิดสาขาที่สยามสแควร์ซอย 5 แล้วด้วยนะครับ ยังไงก็ไปซื้อกันได้นะครับ หรือว่าจะสั่งได้ที่เพจได้ก็ได้เช่นกันนะครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ